Enemy patrol dead ahead.
โอเค มันน่าจะไปละ เคลื่อนที่ต่อ เชียกูตาย กูตาย อ้าว ไปไหน เอาไป ฮะ Pro Gaming Move
<laughs> Yeah, boy.
ข่วย
I'll fucking do it again.
เชี่ย โอ้ยแผนพังหมดแล้ว เฮ้ย มานี่ โดนแน่ เอ้ย ตายซะไอ้สันดาน โอเคผมว่าเราต้องกลับไปใช้วิธีการสุดคลาสสิก โอเค let's go
You suck!
โอ้ยขอให้กูได้คอนเทนต์ดีๆหน่อย ผมสัมผัสได้ถึง Tiger มี Tiger อยู่แถวนี้ นาน Tiger คราวนี้แหละมึงโดน มันใส่ โคตรคุ้มค่า ถ้าคุณจะถามผมว่าอายขนาดไหน ผมบอกเลยว่า อายชิบหายเลยเดี๋ยวไม้ลูกที่1เดี๋ยวไม้ลูกที่2เดี๋ยวไม้ลูกที่3โอเคไอเชี่ยเอกำลังจะมา resupply ตรงนี้ครับ โอเคเติมกระสุนเร็วมันยังไม่เห็นยังไม่เห็น ลูกที่4ลูกที่5เดี๋ยวมันได้แค่4ลูกโอเคไม่เป็นไรมาแล้วมาแล้ว มาเลยพ่อหนุ่ม จ้าเอ๋ บอกเลยครับมือระเบิดมือหนึ่ง อีกมือหนึ่ง ขาด คุณเห็นคนที่วิ่งอยู่นั่นปะ เรามาจับตาดูเขากัน เอ้ยเดี๋ยวเขาเห็นผมยังวะเนี่ย เขาวิ่งมาทางนี้เนี่ยไม่ได้ยัง มีรถมาพวกนายวางแผนจะทำคาร์บอมใช่ไหมเนี่ย รับไป อึ๊บ timing สุดยอดแม่ง <laughs> อย่างเศร้าน่าสงสารสัตว์ โอเค เดี๋ยวต้องมีรถถังมาลิสพังนี้ครับดังนั้นระวังไดนาไมต์ไว้ก่อน <laughs> แผนการอันชั่วร้ายของเรา ตะกี้ผมวางระเบิดไปแค่3ลูกเดี๋ยวหยิบเพิ่มก่อนแล้ววางโอเคเป็น4ลูก จะได้ระเบิดแน่นอนครับ โอเคเดี๋ยวผมย้ายมาหลบแถวนี้ดีกว่าตรงนี้พุ่มไม้มันสูงดี โอ้ สวัสดีพี่
Alles klar, Dynamit bereit!
โชคดีพี่ <laughs> เศร้าสัตว์ไปเลยเพื่อนสู่ความเวิ้งว้างอันไกลโพ้นโอเคบางคนอาจจะสงสัยได้ว่าทำไมผมถึงมาอยู่บนรถของคนแปลกหน้าเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะเล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้ให้ฟังนะครับเรื่องมันมีอยู่ว่าผมวางแผนที่จะทำคาร์บอมโดยเอาไดนาไมต์ไปติดบนรถนะครับแต่ทว่ามีเพื่อนร่วมทีมอีกคนหนึ่งถือไดนาไมต์มาที่รถคันเดียวกัน นั่นแหละครับเราไม่ต้องใช้ภาษาสื่อสารใดๆให้ลึกซึ้งพวกเราก็ขึ้นรถคันเดียวกันแม่งเลยครับ เพื่อนผมสัมผัสได้ว่า AA จะอยู่แถวๆนี้แหละคุณชนปุ๊บผมจะกดเองหวังว่าคุณจะเชื่อใจผมถึงแม้เราจะไม่ได้คุยกันในเกมก็เถอะนั่นไง AA ทางขวาเพื่อน ไปเลยด้วยจิตวิญญาณไป ออก ข่วยโอ้โหรถถังอย่างเยอะครับตอนนี้ เชียเอ๊ะมีเสียงพาหนะเข้ามาใกล้ เสียงรถจิ๊บ เอ้ย เพื่อนมันกำลังมาเพื่อนกำลังมา ใจอ่ะ โอเคผมพอแล้วกับชีวิตนี้ ผมไปขับรถเล่นดีกว่าไป ก่อนนั้นแน่ในหนูได้เวลาไปแว้นกันแล้ววู้ฮู้ อ๋อยเจ็บนะครับทุกคนเดี๋ยวเราพุ่งไปในแนวข้าศึกเลยเราตั้งมั่นไว้แล้วผมจะต้องชนให้ได้คนหนึ่ง ไปเร็ว โอ้คุณเห็นคนบนเนินนั่นไหมครับมาครับมึงโดนมึงวันนี้ เชี่ยอะไรวะ